ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วาระต่อแต่นี้ไป จะได้ฟังหลักธรรม ในพระศาสนาของเรา ซึ่งในวันนี้ จะได้พูดถึง อุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ข้อที่สิบเจ็ด นั้นก็คือ การสงเคราะห์ญาติ การบรรยายเรื่องอุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ติดต่อกันมาแล้ว หลายครั้ง ผ่าน มงคลมาแล้วถึง สิบหกข้อ ในจำนวนอุดมมงคลทั้งหมด สามสิบแปดประการในพระพุทธศาสนา เพราะถ้าผู้ใดปฏิบัติตนตามมงคล ชีวิตของผู้นั้น ก็มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าหากว่าผู้ใด ไม่ปฏิบัติตามมงคล ผู้นั้นก็จะประสบความอัปมงคล คือไม่มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นมงคลในพระพุทธศาสนานั้น คือหลักหรือบันไดที่ย่างขึ้น สู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จนถึงการสิ้นทุกข์ในที่สุด ในบรรดามงคลสามสิบแปดประการนั้นดังกล่าวมาแล้วว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนตั้งแต่ชั้นเริ่มต้นไปตามลำดับ สูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนคนขึ้นบันได ตอนนี้หรือวันนี้จะได้พูดถึงมงคลข้อที่สิบเจ็ด คือการสงเคราะห์ญาติ คำว่าญาตินั้นคืออะไรตามหลักพระพุทธศาสนา ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว ญาติแปลว่าคนที่คุ้นเคยคนที่ใกล้ชิด หมายถึงคนที่คุ้นเคยและไว้วางใจกันได้ ญาติมีอยู่สองประเภท หนึ่ง ญาติทางโลก ท่านแบ่งญาติทางโลกออกเป็น สองพวก คือหนึ่ง ญาติสาโลหิตหรือญาติสายโลหิต สอง ญาติโดยความที่ใกล้ชิดคุ้นเคยกัน ญาติสายโลหิตนั้น ก็คือ ที่มีความเกี่ยวข้องกับพ่อแม่ ปู่ย่าตาทวดลูกหลานของเรามีความเกี่ยวเกี่ยวพันกันในสายเลือด ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วท่านนับญาตินั้นประมาณเจ็ดชั่วโคตร ที่จะนับกันพอจะเห็นกันชัดได้ คือข้างบนสาม ข้างล่างสาม ข้างบนสามก็คืออะไร ปู่ย่า ก็ขึ้นขออภัย พ่อ แล้วก็ปู่ แล้วก็ทวด นั่นไปสาม ถ้าลงมาข้างล่างก็ลูกหลานเหลน และตรงกลางอีก คือฝ่ายเรากับพี่น้อง ญาตินี้นับทั่วเจ็ดชั่วโคตร ถ้านอกไปจากนี้แล้ว ส่วนมากมันห่างเกินไป เขาไม่ค่อยนับเป็นญาติสายโลหิตกัน แม้จะพึ่งพาช่วยเหลืออาศัยซึ่งกันและกัน เขาก็ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ แต่ถ้าญาติที่ใกล้ชิด อย่างพี่น้องกัน หรือใกล้ชิดเข้ามามากที่สุด คือ พ่อแม่กับลูก อย่างนี้ยิ่งใกล้ชิดมาก สำหรับสามีภรรยานั้นมันไม่ใช่ญาติกันโดยตรง แต่ว่าใกล้ชิดกันมาก ก็ถือว่าเป็นผู้คุ้นเคยเป็นญาติประเภทที่สอง ญาติประเภทที่สองคือญาติโดยความคุ้นเคยกัน มีความใกล้ชิดกัน เช่นเพื่อนที่สนิทสนมกับเราโดยตรง หรือสนิทสนมกับญาติสายโลหิตของเราโดยตรง เพราะคำว่าญาตินั้นหมายถึงคนที่คุ้นเคยกัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ความคุ้นเคยนั้น เป็นญาติยิ่งกว่าญาติซะอีก ถ้าเกิดความคุ้นเคยกัน เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า วิสาซาประมายาตี ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น เราจะพบว่าเพื่อน ของเราบางคนนั้น เรามีความใกล้ชิดมากกว่าญาติสายโลหิตของเราซะอีก เพราะเหตุไร เพราะเหตุที่เรามีความใกล้ชิด เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้มาก บางทีญาติสายโลหิตกันเสียด้วยซ้ำห่างกันไม่รู้จักกัน แล้วบางทีก็เป็นศัตรูกันเสียด้วย เพราะฉะนั้น ญาติ คือคนที่มีความคุ้นเคยกันนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นญาติยิ่งกว่าญาติคือญาติอย่างยิ่ง วิสาซาประมายาตี ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง จึงขอสรุปในตอนต้นนี้ว่า ญาติทางโลกนั้นมีสองประเภท คือหนึ่ง ญาติสายโลหิต คือมีความเกี่ยวพันกันในด้านสายเลือด สอง ญาติที่ใกล้ชิดกันโดยความที่มีความคุ้นเคยใกล้ชิดกัน ไม่ใช่ญาติสายโลหิตแต่ว่าคุ้นเคยใกล้ชิดช่วยเหลือกันและกัน สนิทสนมกัน หรือมีความเกี่ยวข้องกับญาติสายโลหิตของเรา ทีนี้ต่อไปสองญาติในทางธรรม ญาติในทางธรรมนั้นเราไม่ค่อยได้ได้ยินญาติประเภทนี้มากแต่ท่านจัดเป็นญาติเหมือนกัน คือหนึ่งคือหมายถึงผู้ที่เป็นญาติเพราะเหตุสี่ประการ อย่าลืมนะเพราะคำว่าญาตินะแปลว่าผู้ที่คุ้นเคยผู้ที่ใกล้ชิดผู้สนิท คำคำว่าญาติญาตีตัวนี้ ญาติทางธรรมนั้นท่านแบ่งเป็นสี่ประเภท คือหนึ่งเป็นญาติ เพราะให้บวช เป็นพระ คือพระอุปัชฌาย์ คือพระอุปัชฌาย์ที่บวชกุลบุตรเป็นพระนั้นเขาถือว่าเป็นญาติในทางธรรม เราจะมีต้องมีความเคารพ สงเคราะห์ช่วยเหลือกัน ประเภทที่สอง เป็นญาติเพราะ บวชให้เป็นสามเณรคือเป็นอุปัชฌายะเมื่อบวชเณร เป็นพระอุปัชฌายะเมื่อบวชเณร สาม เป็นญาติโดยให้นิสัยหรือเป็นกรรมวาจาจารย์ หมายความว่าตอนบวชนั้นเป็นพระคู่สวดเป็นกรรมวาจาจารย์ หรือว่าพระรูปนั้นไปอยู่วัดไหน ก็ในอาศัยพระรูปนั้นเป็นอาจารย์ในการให้นิสัย คือตามปกติของพระสงฆ์นั้น ถ้าพรรษายังไม่เกินห้า เมื่อย้ายวัดจากอุปัชฌายะไปอยู่วัดอื่นต้องไป ถือนิสัยต่อพระรูปใดรูปหนึ่งที่มีพรรษา เกินกว่าห้าขึ้นไป พระที่เราไปอาศัยนั้นท่านเรียกว่าเป็นญาติอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นญาติในฐานะที่เป็นนิสยาจารย์คืออาจารย์ผู้ให้นิสัยหรือเป็นกรรมวาจาจารย์ อาจารย์ผู้สวด กรรมวาจาเมื่ออุปสมบท สี่เป็นญาติเพราะสอนธรรมให้ ที่เรียกว่าธรรมาจารย์อาจารย์ผู้สอนธรรมให้เรา คือใครก็ตามที่สอนธรรมให้เราได้รู้จักตามคำสอนตามหลักพุทธศาสนานั้นก็ถือว่าผู้เป็นญาติเพราะเกิดความคุ้นเคยเกิดความสนิทสนมก็ถือว่าเป็นญาตินี้คือญาติในทางธรรม ซึ่งมีอยู่สี่ประเภท ทีนี้ ญาติประเภทใดที่เราควรสงเคราะห์ ไม่ใช่ว่าเป็นญาติแล้วเราจะสงเคราะห์ที่ทุกคนตามหลักพุทธศาสนานะเพราะญาติบางคนก็ไม่น่าสงเคราะห์เลย นะ เพราะเขาอยู่ในฐานะที่ไม่ไม่ควรจะช่วยเขาอะเพราะเขาทำตัวไม่ดี เช่น กินเหล้าสูบเฮโรอีนไม่ยอมทำการงานแล้วให้เราไปช่วยเหลือเขาช่วยเท่าไหร่ก็ ช่วยไม่ไหว เราจะสงเคราะห์ญาติที่ควรจะสงเคราะห์ เพราะฉะนั้น ลักษณะของญาติที่ควรสงเคราะห์ก็มีลักษณะ อยู่สองประเภท คือหนึ่ง เป็นคนที่พยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วอย่างเต็มที่ ไม่ใช่เออาอะไรก็วิ่งมาหาท่าเดียวงอมืองอเท้าไม่ยอมช่วยเหลือตัวเอง คือหมายความว่าผู้นั้นเขาช่วยเหลือเขาเต็มที่แล้วแต่เขายังช่วยเขาไม่ได้ เราก็ต้องช่วยเหลือ ประการที่สอง รู้จักทำตัวเองให้น่าช่วยเหลือมีความประพฤติดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและมีน้ำใจ คือทำตัวให้น่าช่วยเหลือพูดง่ายๆฮะ ทำตัวน่ารักน่าช่วยเหลือ น่าเอ็นดูมีความเคารพ ญาติประเภทนี้ ก็เป็นญาติ ประเภทที่สองซึ่งควร ได้รับการ สงเคราะห์ช่วยเหลือ ทีนี้เวลาไหนบ้างที่เราควรสงเคราะห์ญาติ ไม่ใช่สงเคราะห์อยู่ตลอดกาล เราก็ต้องสงเคราะห์เป็นครั้งเป็นคราว ให้เขาได้ช่วยเหลือตนเองได้หรือให้พ้นทุกข์ไปในครั้งนั้นๆเวลาที่ควรสงเคราะห์ญาตินั้น ท่านบอกว่า มีเวลาดังต่อไปนี้ คือหนึ่ง เมื่อยากจนหาที่พึ่งไม่ได้ ยากจนมากหาที่พึ่งไม่ได้ ประการที่สอง เมื่อขาดทุนทรัพย์ในการค้าขาย เพราะฉะนั้นคนบางคนนี่ที่เขาตั้งตัวได้ เพราะญาติช่วยเหลือเขาให้ ได้มีทุนรอนในการค้าขายอย่างคนจีนเนี่ยเขาจะช่วยเหลือกันในการให้ทุนในการค้าขาย ก็ถือว่าเป็นการประพฤติตามหลักธรรมพุทธศาสนาเช่นกัน ประการที่สาม เมื่อขาดยานพาหนะ สมมติจะเดินทางจะไปไหนแล้วขาดยานพาหนะในการเดินทาง เราพอมีทุนหรือมียานพาหนะพอช่วยเหลือได้ก็ต้องช่วยเหลือ ประการที่สี่เมื่อขาดอุปกรณ์ทำมาหากิน อุปกรณ์ทำมาหากินอย่างเป็นชาวนา อาจจะขาดพวกไถ ขาดพวกอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขาดอุปกรณ์ ก็ถ้าเรามีกำลังจะช่วยได้ก็ช่วยไป ประการที่ห้าเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย คนใดถ้าเป็นญาติกันเมื่อรู้ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มาเหลียวดูเลย ไม่มาเยี่ยมเยียนเลย คนนั้นเป็นญาติก็อย่านับว่าญาติเลย เพราะว่า ไม่ไม่เหลียวดูเลย คนเราถึงคราวสองคราวนะถ้าไม่เห็นหน้ากันทั้งๆที่ควรจะมาได้ คือหนึ่งคราวป่วยหนัก หรือคราวที่ถึงความวิบัติเช่นไฟไหม้บ้านเป็นต้นนะ แล้วก็สองคราวตายถ้าสองคราวนี้ไม่เห็นหน้าแล้ว อย่าอย่าไปนับว่าญาติเลยทั้งๆที่เขาควรจะมาได้แต่ไม่มา ประการที่หกเมื่อคราวมีธุระการงาน เราจะต้องช่วยเพราะบางทีงานที่ญาติต้องทำนั้นขาดคนช่วยเหลือ แต่ถ้ามีพี่น้องคอยช่วยเหลืออยู่งานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ประการที่เจ็ดเมื่อคราวถูกใส่ความ หรือมีคดี เพราะญาติบางคนนี่ถูกใส่ความขาดที่พึ่งไม่มีที่ปรึกษาเลย เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้คุ้นเคยกัน ก็ต้องให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือ นี่ ในลักษณะเจ็ดคราวอย่างนี้เป็นคราวที่เราควรจะช่วยเหลือญาติ ทีนี้ คนที่ไม่ยอมช่วยเหลือญาตินั้น เพราะเหตุ ที่ ตน ร่ำรวยบ้างเพราะเหตุที่ตนถือชาติถือตระกูลบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นลักษณะของคนเสื่อม ลักษณะของคนเสื่อมในพุทธศาสนานี้มีหลายประการ แต่ประการหนึ่งคือคนที่ดูหมิ่นญาติของตนนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่านี้คือลักษณะของคนเสื่อม ขนาดญาติของเขาเขายังดูหมิ่นดูถูกดูแคลน แล้วเราไปคบกับเขา เขาจะไม่ดูถูกดูแคลนเชียวหรือ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงตรัสว่าคนที่ดูหมิ่นญาติของตนนั้นเป็นคนเสื่อม ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธภาษิตไว้ในปราภวสูตร กล่าวถึงลักษณะของคนเสื่อมหลายประการแต่ในที่นี้พูดถึงคนที่ดูหมิ่นญาติว่า ชาติทัตโทธนทัตโทโคติทัตโทจโยนโร สัญชาติงอติมันเยติตังปราภวโตมุขัง ซึ่งแปลว่า คนที่กระด้าง เพราะชาติกำเนิด คนที่กระด้าง เพราะความร่ำรวยเพราะทรัพย์สมบัติ คนที่กระด้าง เพราะชาติสกุล ผู้ใดกระด้างเช่นนี้ แล้วดูหมิ่นญาติของตน นี่แหละทางแห่งคนเสื่อม ทางแห่งความเสื่อม เพราะฉะนั้น ญาติของเราเราจะต้อง ให้ความช่วยเหลือตามสมควรที่จะช่วยเหลือได้ เพราะ ถ้าญาติของเรายากจนข้นแค้นลำบากไป ในที่สุดเขาก็ต้องวิ่งมาหาเรานั่นอีกเราก็ต้องช่วยเหลือไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แต่ถ้าเราช่วยเหลือให้เขาตั้งตัวได้ ให้เขามีการศึกษา ให้เขามีอาชีพ เมื่อเขาตั้งตัวได้แล้วเขาจะช่วยเหลือญาติคนอื่นๆของเราได้อีก ไม่ใช่แต่ตัวเขาเอง เพราะฉะนั้น คนที่เป็นบัณฑิตนั้นจึงไม่ลืมญาติ จึงไม่ทอดทิ้งญาติของตน แม้พระพุทธเจ้าเอง ก็สงเคราะห์ญาติ เพราะถือว่าการสงเคราะห์ญาติ พี่น้อง ญาติสายโลหิต นั้นถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นอุดมมงคล ทีนี้ การสงเคราะห์ญาตินั้นมีทั้งในทางโลกและในทางธรรม การสงเคราะห์ญาติในทางโลกคือที่ชาวโลกปฏิบัติกันอยู่แต่ตรงกับหลักพระพุทธศาสนานั้น เอ่อ ท่านบอกว่าการสงเคราะห์ญาติ ให้เป็นปึกแผ่นโดยใช้หลักสังคหวัตถุสี่ประการ สังคหวัตถุสี่ประการ คือหนึ่งทาน หมายถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งกินกันใช้แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ให้ของฝากยามไปเยี่ยมเยียน ให้ของขวัญ ยามที่เป็นมงคล ให้ ของ ให้ของใช้ ในวันตรุษสงกรานต์ นะไม่ว่าตรุษจีนหรือตรุษไทยแล้วแต่นะ ตลอดถึงให้ทุนรอนในการทำมาหากิน นี่คือทาน สองปิยวาจา เจรจาอ่อนหวาน คือพูดจาต่อกันด้วยความสุภาพอ่อนโยน เรียกสรรพนามกันตามศักดิ์ตามศัพท์ เช่นเรียกว่าลุงป้าอา อันเป็นภาษาที่ คนเขารักใคร่กันใช้กัน ถึงจะโกรธเคือง ขัดใจกันก็ไม่แช่งชักหักกระดูกหรือนินทา ว่าร้ายกัน แม้จะโกรธแล้วก็ไม่ถึงกับ ด่าแช่ง นี่หมายความว่าพยายามใช้วาจาที่อ่อนหวาน ประการที่สามอัตถจริยา ทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ญาติ คือช่วยเหลือเมื่อมีธุระการงาน เช่นงานแต่งงานบวชนาคเจ็บป่วยเป็นความ งานศพหรืออื่นๆอย่างน้อย ก็ให้กำลังใจ ประการที่สี่สมานัตตา วางตัวกับญาติให้เหมาะสมกับ ฐานะตำแหน่งเหตุการณ์สิ่งแวดล้อม เคารพญาติผู้ใหญ่ เอ็นดูญาติผู้น้อย เสมอต้นเสมอปลาย ร่วมสุขร่วมทุกข์ ไม่ทอดทิ้งกัน อย่างนี้เรียกว่าการสงเคราะห์ญาติแบบที่ชาวโลกทำกัน ก็ถือว่า เป็นสิริมงคลเป็นอุดมมงคลอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา ทีนี้ วิธีสงเคราะห์ญาติในทางธรรม คือหมายว่าในทางธรรมโดยตรงนะ ท่านบอกว่าการสงเคราะห์ญาติในทางธรรมนั้นคือชักชวนญาติให้รู้จักประกอบ การทำบุญกุศล ชักพา มาให้ทำทานรักษาศีล เจริญภาวนา ให้ตั้งอยู่ในศรัทธา สอนธรรมะให้ ชักนำให้บวชชักนำให้มาปฏิบัติธรรม อย่างพวกเรามาฝึกกรรมฐานแล้วเห็นว่า ทำใจสงบเป็นผลดีต่อการสร้างบุญกุศลต่อสุขภาพ ก็คิดถึงญาติพี่น้อง ก็ชวนญาติพี่น้องของเราเรามา มาบำเพ็ญความดีด้วย ให้ประพฤติในทางความดีละความชั่ว อย่างนี้ชื่อว่าสงเคราะห์ญาติในทางธรรม แต่ มีสิ่งที่ระวังอยู่อย่างหนึ่งการสงเคราะห์ญาตินั้น ระวังอย่าสงเคราะห์ในทางที่ผิด เพราะถ้าสงเคราะห์ในทางที่ผิดแล้ว มันไม่เป็นมงคล แต่มันเป็นอัปมงคล เช่นญาติเป็นโจรเราก็ส่งเสริม สนับสนุน ญาติติดอบายมุขเราก็สนับสนุน หรือว่าจ้างให้ญาติไปฆ่าคน อย่างนี้เป็นต้น ถือว่าการ สงเคราะห์ญาติในทางที่ผิด อันไม่เป็นมงคล ทีนี้ พระพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมศาสดาของเราทั้งหลายนั้น พระองค์มีพระจริยาอยู่ข้อหนึ่ง ในจริยาสามประการที่พระองค์ประพฤติเป็นประจำ นั้นก็คือการสงเคราะห์ญาติ จริยาหรือความประพฤติของพระองค์ ในชีวิตของพระองค์นั้นมีอยู่สามอย่างคือหนึ่ง พุทธัตถจริยา ประพฤติพระองค์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้า คือก่อตั้งพระพุทธศาสนาบัญญัติพระธรรมวินัย ตั้งพระพุทธศาสนาได้มั่นคง นี้พระจริยาข้อหนึ่ง ประการที่สองยาตัถาจริยา ประพฤติเป็นประโยชน์ต่อพระญาติของพระองค์ เช่นเมื่อเกิดสงครามระหว่างแคว้นต่อพระญาติทะเลาะกัน พระองค์ก็ได้เสด็จไปห้าม หรือเมื่อ วิทูตภะจากแคว้นโกศลยกทัพไป ต้องการจะโจมโจมตีแคว้นสักกะ พระองค์ก็เสด็จไปห้ามถึงสามครั้ง หรือเมื่อญาติ ต้องการจะเข้ามาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระองค์ก็อนุญาตเป็นพิเศษ สมมุติว่า ถ้าญาติ ของพระองค์เคยบวชในลัทธิอื่นแต่ถ้าต้องการเข้ามาบวชในพุทธศาสนา ไม่ต้องอยู่ทิฏฐิปริวาส ทิฏฐิปริวาสถึงสามเดือน คือเข้าเข้ามาบวชได้เลยทั้งนี้ก็เพราะเป็นญาติสายโลหิตกัน ไม่มีทิฏฐิอย่างอื่นที่จะรุนแรงแล้ว แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่ญาติ เคยนับถือศาสนาอื่นมาเมื่อจะเข้ามาบวชในพุทธศาสนาต้องอยู่อยู่ทิฏฐิปริวาส ทิฏฐิปริวาสอยู่สามเดือนก่อน หรือพระ พระองค์เสด็จไปโปรดพระญาติถึงกรุงกบิลพัส ให้พระญาตินั้นได้บวชอุปสมบทในพุทธศาสนานั้นก็มีมาก นี่คือการสงเคราะห์ญาติ ประการที่สามโลกัตถจริยาประพฤติเป็นประโยชน์ต่อชาวโลก คือ พระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อ ตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียว แล้วไม่ใช่ ช่วยตัวเองได้แล้วจะช่วยแต่พระญาติอย่างเดียว แต่พระองค์ช่วยชาวโลกทั้งหมดด้วย เพราะฉะนั้นจริยาของพระองค์ในข้อนี้ จึงเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ และเป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย ควรนำมาใช้เป็นอย่างยิ่ง คือหนึ่ง เราต้องช่วยตัวเองให้ได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าทำพระองค์เองให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ สำหรับเราก็ช่วยตัวเองให้มีความรู้ความสามารถมีความสำเร็จในชีวิต มีความตั้งตัวให้ได้มีความสุขมีความเจริญในชีวิตให้ได้ เมื่อช่วยตัวเองได้แล้วอย่าทอดทิ้งญาติ อย่าทอดทิ้งญาติไม่ใช่ว่าตัวเรามีสุขมีความเจริญแล้วญาติพี่น้องจะทุกข์ยากอย่างไรก็ช่างอย่างนี้ไม่เหมาะสม เราจะต้องช่วยเหลือญาติเท่าที่เราจะช่วยเหลือได้ ไม่ใช่ช่วยเหลือไปเสียทุกคนนะถ้าช่วยเหลือทุกคนก็ช่วยเหลือไม่ไหวช่วยคนที่จะช่วยได้ในบรรดาหมู่ญาติ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า แทนที่พระองค์ จะเสวยความสุขแต่พระองค์เองก็ช่วยเหลือพญาติ แล้วต่อไปเมื่อช่วยเหลือญาติแล้วก็อย่าช่วยเหลือแต่ตนเองช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองเท่านั้น ชาวพุทธนั้นจะต้องช่วยเหลือ เพื่อนร่วมชาติช่วยเหลือชาวโลกด้วย เพราะเป็นจิตใจที่สูงขึ้น นะ ช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยเหลือเขาได้เกื้อกูลที่ช่วยเหลือได้ที่เรียกว่าโลกัตถจริยา ประโยชน์ของการสงเคราะห์ญาตินั้น มีหลายประการ ถ้าหากว่าผู้ใด ได้สงเคราะห์ญาติแล้วจะเกิดประโยชน์ขึ้น คือหนึ่ง เป็นฐานป้องกันภัยได้ เมื่อมีภัยอะไรต่างๆมาถ้าเรามีญาติพี่น้องพอช่วยช่วยป้องกันได้ อย่างเราไม่อยู่บ้านถ้าญาติอยู่ใกล้ๆกันใครจะมาขโมยของหรือจะทำร้ายอะไรต่างๆนี้ญาติจะช่วยป้องกันภัยต่างๆได้ ประการที่สองเป็นฐานอำนาจ หมายความว่าคนที่จะเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่ถ้า ตัวคนเดียวกระเทียมลีบนี่จะเป็นใหญ่ยาก มันต้องมีญาติพี่น้องต้องมีพวกพ้องด้วย ประการที่สามเป็นบุญกุศล คือการสงเคราะห์ญาตินั้นเป็นบุญเป็นกุศลด้วย ประการที่สี่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกันและกันไว้ได้ คือการสงเคราะห์ช่วยเหลือนี้ทำให้เห็นอกเห็นใจกัน ยึดเหนี่ยวน้ำใจญาติกันไว้ได้ ประการที่ห้า ทำให้เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน คือการช่วยเหลือการสงเคราะห์นี้เป็นเหตุให้เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกันถ้าเป็นญาติกันแล้วก็ยิ่งเป็นญาติกันยิ่งขึ้น นะเพราะว่าได้ช่วยเหลือกันและกัน ประการที่หกทำให้เกิดความ รักความสามัคคีต่อกัน อันนี้แน่นอน ประการที่เจ็ด ทำให้เกิดความ จงรักภักดีต่อกัน คือหมายความว่า มีความ จงรักภักดีเยื่อใยต่อกัน ประการที่แปด เป็นประเพณีอันดีงาม ของนักปราชญ์ คือนักปราชญ์ในพุทธศาสนานั้นเขาจะไม่ทอดทิ้งญาติ เขาจะช่วยเหลือญาติ เพราะเป็นมงคลข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ประการที่เก้า ทำให้ตระกูลใหญ่โตมั่นคง คือตระกูลใดที่มีญาติพี่น้องมากๆและช่วยเหลือกันและกันนั้น จะเป็นตระกูลที่ใหญ่โตและมั่นคงด้วย ประการที่สิบ เป็นตัวอย่างแก่อนุชนรุ่นหลัง หมายความว่าลูกหลานที่จะมาภายหลังนั้นเมื่อเห็นเรา ได้ช่วยเหลือญาติพี่น้องปู่ย่าตายทวด ญาติพี่น้องอื่นๆเขาก็จะเป็นตัวอย่างในการช่วยเหลือด้วยแต่ถ้าพ่อแม่ไม่เหลียวดูญาติพี่น้อง ลูกๆที่เกิดมาก็จะไม่ค่อยรู้จักญาติพี่น้องไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า <coughs> พ่อแม่หรือตัวเราเองเป็นผู้ที่เกื้อกูลต่อญาติแม้ลูกหลานก็จะเป็นคู่ ผู้ที่เกื้อกูลต่อญาติไม่ทอดทิ้งญาติเพราะฉะนั้นการสงเคราะห์ญาติตามหลักพระพุทธศาสนา จึงถือว่าเป็นอุดมมงคลข้อหนึ่ง นะและเป็นบุญด้วย การพูดเรื่อง การสงเคราะห์ญาติอันเป็นมงคลข้อที่สิบเจ็ดในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว จึงขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่าน ผู้ปฏิบัติตามมงคลข้อนี้โดยการสงเคราะห์ญาติตามสมควร โดยทั่วกันเทอญ